ป้ายไฟรุ่นนี้นะคะ ก็จะใส่ข้อความผ่านมือถือ โดยที่ใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า RHXPlus นะคะ ก็เราจะเริ่มต้นจาก วิธีการแรกเลยค่ะ นั่นก็คือเราจะต้องไปกดค้นหาชื่อ WiFi นะคะ ในตัวของป้ายไฟเนี่ยจะมีชื่อ WiFi อยู่ในตัวนะคะ ฉะนั้นในการหาชื่อ ป้ายไฟรุ่นนี้นะคะ จะขึ้นต้นด้วยคำว่า RHX นะคะ ซึ่งตรงกับ ชื่อแอปที่เราจะใช้ส่งข้อความนั่นเองค่ะ ทีนี้ตอนนี้กำลังมองหาอยู่นะคะ เผื่อไปติดกับ ป้ายไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมากดที่ RHX นะคะ เมื่อกดแล้วนะคะ เราก็จะมาดูว่า ใช่ป้ายที่เรากำลังเชื่อมต่ออยู่หรือเปล่านะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ เราก็จะมาเช็คก่อนนะคะว่าป้ายที่โชว์อยู่เนี่ยมีข้อความวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยจะตรงกับที่เราเพิ่มเข้ามาหรือเปล่านะคะ เรากดไปที่ Read Back Program ค่ะ แล้วก็กด yes ค่ะ เมื่อเรากด yes แล้วนะคะ ข้อความที่อยู่ในป้ายค่ะ ก็จะเข้ามาโชว์อยู่ในหน้าจอมือถือของเราเลยนะคะ เมื่อเราเห็นว่าข้อความที่โชว์ในป้ายกับในมือถือตรงกัน นั่นหมายความว่าเราเชื่อมต่อถูกต้องค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยการวิ่งของป้ายไฟนะคะ การวิ่งของข้อความที่โชว์อยู่บนป้ายไฟเนี่ย ทางร้านก็เลยจะใส่เป็นเซตข้อความค่ะ ก็คือ display 0 นี่คือเราจะตั้งไว้ประมาณ 10 ข้อความด้วยกัน เพื่อที่จะทำให้ข้อความนี้รันไปเรื่อยๆนะคะ ลูกค้ามองเห็นด้านล่างไหมคะ เห็นคำว่าบวกบวก add ข้างล่างนะคะ เราก็เพิ่ม add screen add โปรแกรมอะไรได้เลยค่ะ ทำเป็นเซตข้อความ เสร็จแล้วเราก็กดมาที่บริการเช่ารถนะคะ เผื่อเราอยากจะเปลี่ยนข้อความเราก็มากดเปลี่ยนตรงนี้ได้ มีฟอนต์ให้เลือก มีขนาดตัวอักษรให้เลือก แล้วก็ตำแหน่งของตัวอักษรนะคะ speed นั่นคือว่า เลขที่น้อยที่สุดก็คือเป็นการวิ่งของข้อความที่เร็วที่สุด ยิ่งตัวเลขสูงก็จะยิ่งช้าลงนะคะ stop นะคะ ก็คือว่าวิ่งวิ่งไปแล้วให้หยุดอยู่ที่ประมาณ 1 หรือ 2 วิประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วกด send ค่ะ เมื่อเราส่ง ตั้งค่าข้อความกด send เข้าไปที่ป้ายนะคะ ข้อความทั้งหมดก็จะยิงมาที่ป้ายทั้งหมดนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทางร้านจะตั้งไว้เป็นเซตข้อความนะคะ ข้อความก็จะวิ่ง รันไปเรื่อยๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วขนาดของป้ายรุ่นนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 128 ความยาวนะคะ ส่วนความสูงอยู่ที่ 32 ทีนี้ในความสูงของ 32 เนี่ย เราสามารถตั้งค่าบรรทัดนะคะของข้อความเนี่ยได้ 1 หรือ 2 บรรทัดนะคะ ถ้าเราตั้งแค่ 1 เนี่ย ข้อความก็จะมาเต็มทั้งแผ่นเลยค่ะ แต่ถ้า 2 บรรทัดนี้ก็อาจจะตัวเล็กลงนิดหน่อยนะคะ เนี่ยจะเห็นได้ว่าเราก็จะมีการใส่ลูกเล่นของข้อความใส่กรอบนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยค่ะ ได้รองรับทุกภาษานะคะ